ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดนะคะ เป็นเหตุการณ์ปิตุฆาตค่ะ คือลูกชายเนี่ยคลั่งยาแล้วก็คว้าขวานเนี่ยไปจามหัวพ่อจนพ่อเสียชีวิตเลยนะคะ โดยเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ในพื้นที่ปากพนังค่ะ โดยทางด้านของสภ.ปากพนังนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งนะคะ ก็รีบไปตรวจสอบเลยค่ะ ทางด้านของผู้ก่อเหตุก็ยังอยู่นะคะ ไม่ได้ไปไหนสำหรับผู้ก่อเหตุชื่อว่านายดนุสรณ์อายุ 25 ปีค่ะแล้วก็เห็นบอกว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยบนโต๊ะนะมีขวานเปื้อนเลือดวางอยู่ด้วยนะคะขวานเนี่ยให้ญ่เลยก็เป็นอาวุธที่ลูกชายเนี่ยค่ะใช้ก่อเหตุนะคะส่วนคุณพ่อที่เสียชีวิตคือนายสายพันธ์อายุ
โอ
48 ปีค่ะมีแผลถูกจามด้วยขวานเข้าที่ท้ายทอยด้านหลังนะคะโดยจากการสอบสวนเนี่ยทางด้านของผู้ก่อเหตุหรือว่านายดนุสรณ์นะพูดจาก็วกไปวนมาเหมือนยังอยู่ในอาการมึนๆเมาๆอยู่นะคะแต่จับใจความได้ว่าทะเลาะกับพ่อแล้วก็ตัวเขาเนี่ยกินเหล้าจนเกือบสว่างเลยหลังจากนั้นก็ใช้ขวานเนี่ยจามไปจี้พ่อจนพ่อเนี่ยเสียชีวิตนะคะแล้วก็ทีเนี้ยพอพูดไม่รู้เรื่องทางด้านผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามทางด้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่
อืม
6นะคุณวีรวุฒิได้มีการให้ข้อมูลด้วยฟังเสียงค่ะ
เกิดเหตุนี้ ใครมาพบ คนเสียชีวิตนอนน่ะคนแรกอ่ะ
ก็ลูกเขานะครับลูกเขาไปตามเขาเอง
อ๋อ
ลูก
ครับ
เขาไปตามคนข้างๆนี่ครับ
อืม
มาเล่
อืม
พอมาเล่ก็พอนอนอย่างเงี้ย
อ๋อคือลูกนี่วิ่งไปบอกเองบอกเป็นบ้าน
คือหัวตีที่เรารู้กันก็ เดี๋ยวเดินก่อนครับเดินเวียนอยู่ก่อนว่าน่าว่าตอนนั้นสติกาได้น่าจะกลับมาแล้วครับ
อืม อืม
ครับตอนนี้ก็เดินไปตามชาวบ้านข้างๆมาเล่
อืม
พอมาเล่แล้วก็ ชาวบ้านว่าเอ็นว่านอนเองเลยครับตัว
อืม
ผู้ช่วยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับแล้วนอกจากนี้นะครับล่าสุดเนี่ยทีมข่าวได้มีการพูดคุยกับนายโจ้คนก่อเหตุทำฆ่าพ่อตัวเองคนนี้นะฮะซึ่งนายโจ้จริงๆคุณผู้ชมก็ยอมรับกับผู้สื่อข่าวนะเขาบอกว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยจริงๆเนี่ยเขามีการเสพยาเสพติดแล้วก็นั่งดื่มเหล้าด้วยก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับแล้วก็มีพูดประโยคนึงอันนี้ฟังแล้วก็คือคุณผู้ชมลองฟังเองนะคือเขาบอกว่าหลังก่อเหตุเนี่ยสำนึกผิดอยากขอโทษพ่อมากๆแล้วจริงๆแล้วเขาบอกว่าชาติหน้าถ้ามีจริงเนี่ยผมอยากที่จะเกิดเป็นลูกพ่อกันอีกและจะขอทำตัวให้ดีกว่าเดิมกว่าที่เคยเป็นครับ
ก่อนที่ว่าเกิดเหตุนี่ชายอะไรตีพอ
ใจกว้างครับ
ใช่ควัน
ครับ
พอตีเสร็จรู้ไหมถึงไปวิ่งไปไหนมั่งได้รบสนไปไหนมั่งมั้ง
ไม่ออกข้างนอกครับไป เดินเวียน ไปนอก
อืมมีปัญหากับพอบ่อยไหม
ไว้ครับ
ถึง ก็พอออกไปข้างนอกถึงไปตามใครมาให้มาดูพอมั้ง
ไปตามคนมากครับไปตามชาวบ้านก็เนาะ
อืม อืมปกตินี่อยู่ร่องคนพอ
อยู่เราคนพอ
อ๋อ อยู่ร่องคนพอนะ
ครับ
ถึงก็อยากฝากอะไรก็ตัวพออะไรบ้างไหมอ่ะ ก็ตัวอะไรพอมั้งไหม
ขอโทษไม่ตั้นครับ
อืมไม่
ขอโทษ
อยากฝากขอโทษส่งดวงวิญญาณพ่อมั้ย
ยัง
โอเคนะครับขอบคุณมากนะ
ต่อไปถ้าเกิดในชาติหน้าจะทำตัวให้ปฏิบัติตัวให้ดีกว่าเดิมครับ
ฝากบอกขอโทษพ่อ
นี่นะคุณผู้ชมบอกว่าจะทำตัวให้ดีกว่าเดิมแต่ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะจะให้ขอโทษยังไงก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าพ่อจากไปอีกแล้วแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นเพราะยาเสพติดอีกแล้วหลายคนบ่นเมื่อไหร่จะหมดไปสักทีหนึ่งแล้วเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยลูกฆ่าพ่อ
อืม